ไวรัส RSV ภัยร้ายของเจ้าตัวเล็ก รู้กันไหมคะ ทุกปีเมื่อถึงช่วงปลายฝนต้นหนาว ในอากาศเย็นๆ อาจมีภัยร้ายที่ทำให้เจ้าตัวน้อยป่วยแฝงมาด้วย นั่นก็คือไวรัส RSV ค่ะ ไวรัส RSV นี้เป็นสาเหตุของการติดเชื้อทางเดินหายใจ ที่เกิดได้กับคนทุกวัย แต่มักเกิดกับเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 2 ปี เด็กที่ป่วยในช่วงแรกจะมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดาคือ มีไข้ ไอ คัดจมูก มีน้ำมูก จากนั้นก็จะมีอาการหายใจลำบาก หายใจหอบเหนื่อย มีไข้สูง ไอมาก ไอถี่ มีเสียงหายใจดังวีด ซึ่งการรักษาโรคไวรัส RSV นี้ยังไม่มีวัคซีนที่สามารถรักษาโรคได้ ดังนั้นแพทย์จึงต้องรักษาตามอาการ ด้วยการให้เด็กทานยาลดไข้ทุก 4-6 ชั่วโมง พร้อมกับเช็ดตัวเพื่อลดไข้ และนอนพักผ่อนมากๆ เพื่อพักฟื้นร่างกายค่ะ สุดท้ายสำคัญที่สุดคือการป้องกันโรค ทุกคนในบ้านควรหมั่นล้างมือให้สะอาด ทำความสะอาดบ้านและของเล่นเป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่คลุกคลีกับเด็กที่เป็นหวัด หลีกเลี่ยงการจูบและหอมแก้มเด็ก เพราะอาจเป็นการแพร่เชื้อโรค ใส่หน้ากากอนามัยป้องกัน และไม่พาเด็กไปที่สาธารณะหรือสถานที่แออัดค่ะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย มาร่วมกันดูแลใส่ใจเจ้าตัวน้อย เพื่อให้เขาปลอดภัยจากโรคไวรัส RSV กันนะคะ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422